มหายุทธหยุดพิภพ
ตอน ตี๋เถิง ไอ้สารเลว แกอยากตายมากใช่ไหม พอเห็นว่าหลินต้งยังคงปากกล้ากระทั่งยามนี้ ใบหน้าของชายชุดดำก็แข็งกระด้างขึ้น เขาคำรามรอดไรฟัน ฮ่าฮ่า น้องชาย ถ้าเจ้าขัดสนยาเสริมปราณแล้วล่ะก็ ตระกูลตี๋สามารถให้เจ้าได้บางส่วน ถือเสียว่าเป็นการผูกสัมพันธ์จากเรา ชายวัยกลางคนในชุดเขียวตกตะลึงไปชั่วขณะที่เห็นกิริยาขวานผ่าซากของหลินต้ง แต่เนื่องจากเป็นคนมีไหวพริบ จึงเอ่ยต่อด้วยรอยยิ้มโดยไม่สูญเสียการควบคุมตัวเอง ยาเสริมปราณ20,000 เม็ด ข้าเชื่อว่านี่เป็นราคาที่สมเหตุสมผล หลินต้งเอ่ยตอบรอยยิ้มนุ่มนวลปรากฏบนใบหน้า ได้ยินจำนวนยาที่หลินต้งต้องการ ชายชุดดำก็เริ่มมีสีหน้าบิดเบี้ยวเช่นเดียวกับรอยยิ้มของชายวัยกลางคนที่เจือนลง มันเป็นการรูดทรัพย์ต่อหน้าต่อตา ยาเสริมปราณจำนวน20,000 เม็ดไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย จึงส่งผลให้บรรยากาศรอบข้างตึงเครียดมากอีกหลายส่วน ทว่าหลินต้งก็ทำราวกับไม่รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศ เขายิ้มกริ่มไม่รู้ร้อนรู้หนาว ทว่ากำลังภายในของเขากำลัง ตกผลึกพลังหยวนสยบตะวัน เสียงคำรามดังกึกก้องอยู่ภายในร่างกำจายคลื่นสั่นสะเทือนอันเป็นเอกลักษณ์ออกมารอบบริเวณ คลื่นที่เกิดขึ้นนี้คนธรรมดาไม่สามารถรับรู้ถึงมันได้ กระทั่ง ชายวัยกลางคนชุดเขียวเหมือนจะรู้สึกถึงมันได้ แววตาของเขาฉาบไปด้วยความเคร่งขรึม ท่านพ่อ ไอ้สารเลวนี้กล้ามาก ชายชุดดำขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พูดว่าเรากำลังมีกำลังคนมากกว่า ออกคำสั่งให้พวกเขาบุกพร้อมกัน มันก็หนีรอดเราไปไม่ได้ พอได้ยินคำกล่าวนี้ ดวงตาของชายวัยกลางคนก็ลุกวาว เขามองไปที่หลินต้งที่ยังยืนอมยิ้มอยู่ด้านหลังบุตรชาย สั่นศีรษะเป็นเชิงห้ามปราม พื้นนิสัยของเขาเป็นคนที่รอบคอบ มิหนำซ้ำจากประสาทสัมผัสของเขาจับกลิ่นอายอันตรายที่ออกมาจากชายหนุ่มผู้นี้ได้ บวกกับเหตุการณ์ก่อนหน้าทำให้เขาเลือกที่จะหลีกเลี่ยง การสร้างศัตรูเพิ่ม ยาเสริมปราณ20,000 เม็ดใช่ไหม ได้ ถือว่าเป็นการผูกมิตรจากข้าก็แล้วกัน ชายวัยกลางคนเอ่ยด้วยรอยยิ้มกว้าง ท่านพ่อ ครั้นเห็นบิดาเลือกที่จะประนีประนอม การแสดงออกบนใบหน้าของบุตรชายก็เปลี่ยนไป เขาตะโกนลั่นดังลั่น แต่ก่อนที่เขาจะพูดต่อ ก็ต้องหยุดเพราะเจอสายตาเข้มงวดของบิดา เขาทำได้เพียงเก็บความคั่งแค้นไว้ในใจ หลินต้งประหลาดใจที่อีกฝ่ายเลือกจะประนีประนอม ตอนแรกเขาคิดว่าชายวัยกลางคนคงจะทนไม่ได้กับการยุแหย่จนเลือกที่จะประมือกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเขาจากปัญหาหยุมหยิม สำหรับคนถังแตกอย่างเขา ยาเสริมปราณ20,000 เม็ดก็ถือว่าเป็นโชคใหญ่เลยทีเดียว ชายชุดเขียวเป็นคนเด็ดขาด พอลั่นวาจาออกไปแล้ว เขาก็หยิบถุงเฉียนคุนออกจากแขนเสื้อส่งให้กับหลินต้งด้วยรอยยิ้ม น้องชาย รับยาเสริมปราณ20,000 เม็ดนี้ไปซะ หลินต้งมองถุงเฉียนคุนด้วยดวงตาเปล่งประกายวับวาว เขายื่นมือออกไปรับทันที ทว่ามือที่เอื้อมออกไปกลับถูกพลังมหาศาลจากมือของตี๋เถิงกระแทกเข้ามา เมื่อรับรู้ถึงพลังที่พุ่งเข้ามาหลินต้งก็รักษาสีหน้าเป็นปกติ มือของเขากลายเป็นสีเขียวของโลหะ เวลาเดียวกันก็ปรากฏแสงสีทองเรืองรองบนชั้นผิว มือที่ยื่นไปด้านหน้าปล่อยคลื่นพลังออกไปต้านพลังที่ลุกคืบเข้าหา เสียงระเบิดดังกึกก้องจากถุงเฉียนคุน มือใหญ่ของตี๋เถิงเริ่มสั่นเทา สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นไป ทว่าก็ยังยิ้มออกมาค่อยๆปล่อยมือออกจากถุงเฉียนคุน เอ่ยว่า ข้าขอรู้ชื่อแซ่ของเจ้าได้หรือไม่ ดูเหมือนเราจะไม่เคยเจอคนที่โดดเด่นแบบเจ้าในภูมิภาคต้าหยางมาก่อน หลินต้งจึงตอบกลับไป ข้าเป็นเพียงจอมยุทธพเนจรไร้ชื่อแซ่ ซุ่มฝึกยุทธอยู่ในป่าก็เท่านั้น หลินต้งได้กล่าวคำนี้ด้วยรอยยิ้ม คว้าถุงเฉียนคุนมาไว้ในมือ จากนั้นก็โยนหอกผลึกมรกตคืนให้ตี๋เถิง ชายวัยกลางคนรับมันไว้อย่างรวดเร็ว ตี๋เถิงกำหอกมรกตแน่น แต่กลับไม่ได้ละสายตาไปจากหลินต้งเลยสักนิด จากการแลกเปลี่ยนของกันเมื่อครู่ เขารู้สึกได้ว่าชายหนุ่มคนนี้มีพลังไม่ธรรมดา มันทำให้เขาตกตะลึงมาก ไปเพียงเท่านี้กลับมีทักษะสูงส่ง แน่ชัดว่าไม่มีใครในภูมิภาคต้าหยางที่มีความสามารถทัดเทียมกับอัจฉริยะเบื้องหน้านี้ หากท่านไม่มีธุระอะไร ข้าขอลา หลินตุ้งรู้สึกบรรยากาศรอบตัวที่แปลกไปจากเดิม บริเวณรอบด้านยังมีคนส่วนใหญ่ที่ล้วนเป็นคนจากตระกูลตี แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเหตุใดจึงมีคนจำนวนมากอยู่ในหุบเขาลึกแห่งนี้ หลินต้งรู้ว่ายังไม่ถึงเวลาที่ตนจะต้องค้นหาคำตอบ แม้ว่าจะมีคำถามในใจมากมาย เขาประสานมือให้ตี๋เถิงก่อนจะหันหลังกลับจากไป เมื่อหลินต้งกำลังจะไป ดวงตาของตี๋เถิงก็เป็นประกาย ทว่าสุดท้ายเขาก็ไม่ได้หยุดอีกฝ่ายไว้ เขาปล่อยให้ชายหนุ่มกับพยัคฆ์เพลิงเดินหายไปในป่า ท่านพ่อ ท่านปล่อยให้พวกมันไปง่ายๆอย่างนี้ได้อย่างไร มันทำให้คนของเราบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะขอรับ พอหลินต้งหายไปจากแนวป่า ตี๋หยุนก็เอ่ยอย่างไม่พอใจ ตระกูลตี๋ไม่เคยพบกับความอยุติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อครู่นี้ พวกเขาแค่ต่อรองเกี่ยวกับของชิ้นหนึ่งเท่านั้น เจ้าต้องการอะไร เท่านี้เขาก็เมตตาพวกเราพอแล้ว ไม่เช่นนั้นฝ่ายเราคงบาดเจ็บมากกว่านี้ ตี๋เถิงตอบเรียบเฉย ท่านพ่อ เรามีท่านอยู่ ขุมพลังของท่านณปัจจุบันอยู่ใน ระดับเจ้าแล้ว ท่านคิดว่าต่อกรกับมันไม่ได้หรือ ตี๋หยุนห่อปากเอ่ยขึ้น พอได้ยินที่บุตรชายกล่าว ตี๋เถิงก็พูดซ้ำขึ้นอีกครั้ง ทำเอาคำพูดของตี๋หยุนถูกกลืนลงคอไป ลำพังพละกำลังของข้าโจมตีเขาได้ ซ้ำยังต่อกรกับเขาได้ แต่เราไม่สามารถฆ่าเขาได้ เวลานี้เราไม่ควรเพิ่มศัตรูอีกคน อีกอย่างหนึ่งในไม่ช้าก็เร็วพิษอสุนีจะมีพลังกล้าแกร่งขึ้น เราต้องการพลังจำนวนมากเพื่อซุ่มโจมตีและสังหารมัน ดังนั้นคงไม่ฉลาดนักที่เราจะขัดขวางชายหนุ่มคนนั้น เจ้านั่นแข็งแกร่งขนาดนั้นเชียวหรือท่านพ่อ ท่านเป็นถึงจอมยุทธระดับเจ้าเชียวนะขอรับ ได้ยินว่าบิดาไม่สามารถฆ่าหลินต้งได้ ตี๋หยุนก็ถามอย่างไม่เชื่อ พลังของเขาอีกครึ่งก้าวก็จะเข้าสู่ขุมพลังระดับเจ้าแล้ว ข้ารู้สึกว่าชายหนุ่มคนนั้นอันตรายและยังมีทีเด็ดซ่อนอยู่มากมายเลยทีเดียว หากต่อสู้กันจริงๆ ไม่แน่ว่าฝั่งเราแหละจะเพลี่ยงพล้ำ อีกประการหนึ่งตระกูลหลิวออกตามล่าพิษอสุนีเช่นกัน หากเราโจมตีชายคนนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่จะเป็นการส่งเขาให้ไปเข้าร่วมกับตระกูลหลิว เวลานั้นจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวแน่ แต่เราปล่อยมันไปง่ายเกินไป เขาได้ยาเสริมปราณไปถึง20,000 เม็ดเชียวนะขอรับ ตี๋หยุนขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยว เรามุ่งไปที่การหาพิษอสุนีกันก่อน หากเราได้ครอบครองลูกแก้วสายฟ้า ข้าจะมีโอกาสพัฒนาการไปถึงระดับเจ้าขั้นฮวา หรือกระทั่งไปถึงขั้นเนียนผันในตำนาน ถ้าปัญหานี้ได้รับการแก้ไขเมื่อไหร่ เราจะตามหาชายหนุ่มคนนั้นอีกครั้ง ถ้าเขาเต็มใจติดตามรับใช้ตระกูลตี๋ของเราก็ถือว่าเป็นข่าวดี แต่ถ้าไม่เราค่อยบังคับให้เขาคืนยาเสริมปราณภายหลัง ตี๋เถิงกล่าวเรียบเฉยในน้ำเสียงแฝงไอสังหารดูท่าว่าเขาเองก็ไม่พอใจกับท่าทางของหลินต้งเช่นกัน เมื่อตี๋หยุนได้ยินคำกล่าวของบิดาเขาก็พยักหน้ารับอย่างเข้าใจ ดวงตาหันไปมองยังจุดที่หลินต้งหายไป แววตาสาดแววเหี้ยมเกรียม พิษอสุนีคืออะไร หลินต้งยืนนิ่งอยู่ในต้นไม้ใหญ่ เขาเรียกกระแสจิตที่ส่งออกไปกลับคืนมา จากนั้นก็หันไปถามเสี่ยวเตียวที่ยืนบนบ่าของตน พิษอสุนีเหรอ เฮ้ย ข้าไม่เคยคาดคิดว่าจะเจอมันอยู่ที่นี่ เสี่ยวเตียวเอาอุ้งมือเกาที่แก้มอาการตื่นตะลึงฉายในตา มันเป็นสัตว์อสูรที่แปลกประหลาด มันไม่กินเลือดกินเนื้อ ทว่ากลับดำรงชีพอยู่ได้ด้วยการกลืนสายฟ้า เจ้าสัตว์อสูรตัวนี้น่ากลัวมาก แต่ทุกครั้งที่มันเพิ่มพละกำลังจะเป็นช่วงที่มันอ่อนแอที่สุด จากบทสนทนาที่ข้าได้ยินมา ดูเหมือนว่ามันกำลังอยู่ในสภาพที่วิกฤตนะ มันมีประโยชน์อะไรหลินต้งถาม เจ้าพิษอสุนีตัวนี้เป็นสัตว์อสูรที่มีลูกแก้ววิญญาณที่เต็มไปด้วยพลังสายฟ้าบริสุทธิ์อยู่ภายใน ถ้าเจ้าได้ครอบครองมัน ไม่เพียงแต่เจ้าจะสามารถเปิดเส้นสายฟ้าสุดท้ายของวิชาร่างสยบตะวันได้ แต่ยังสามารถเข้าสู่ระยะฝึกร่างสยบสัมฤทธิ์ได้อย่างเต็มตัว มิหนำซ้ำเจ้ายังสามารถบรรลุขั้นฝูซือขั้นสี่ได้สบาย ที่สำคัญหลังจากที่เจ้ากลั่นพลังจากลูกแก้วสายฟ้าได้ ก็จะทำให้เจ้าบรรลุระดับขั้นเจ้าขั้นฉิงระยะต้นได้อย่างสมบูรณ์ เจ้าจะสามารถสร้างสายฟ้าแฝงไปในพลังหยวนของตัวเอง นั่นแหละคือความสามารถที่น่าสะพรึง เมื่อได้ยินคำอธิบายของเทียนเหยาเตี่ยวผู้รอบรู้ ดวงตาของหลินต้งก็ลุกโชน ลมหายใจที่ติดขัดที่ผ่านมาเขามีปัญหาอย่างมากในการปลดเส้นสายจากวิชานี้ เพราะไม่ว่าเขาจะกินพลังสายฟ้าไปมากเพียงใดก็ไม่อาจทะลุทะลวงเส้นสายให้เปิดโดยง่าย แต่การเปิดเส้นสายนี้ทำได้ง่ายๆเพียงมีลูกแก้วสายฟ้านี่น่ะหรือ ทว่าเจ้าพิษอสุนีดาดาทั่วไปพลังของมันก็เทียบเท่ากับจอมยุทธระดับเจ้าขั้นชี่แล้ว มิหนำซ้ำในจำนวนนั้นยังมีพลังที่สามารถต่อกรกับจอมยุทธขั้นสูง ดูจากพลังของเจ้าตอนนี้มันค่อนข้างจะยากหน่อย พอรู้ถึงระดับพละกำลังของสัตว์อสูรตัวนี้ หลินต้งถึงกับรู้สึกราวกับมีตะกร้าใส่น้ำแข็งเทลงมาบนตัวเขา เขาชะงักไปครู่หนึ่ง มองเสี่ยวเตียวด้วยรอยยิ้มพูดว่าไม่ต้องห่วง ถึงข้าจะปะทะกับพิษอสุนีไม่ได้ด้วยตัวเอง แต่ข้าก็มีผู้ช่วยคอยสนับสนุนอยู่ไม่ใช่หรือ จากบทสนทนาข้างต้น พวกเขาดูเหมือนว่าจะมีตระกูลหลิวอีกตระกูลที่วางแผนจะใช้โจมตีพิษอสุนีเช่นกันเรื่องนี้ข้าจะปล่อยให้พวกเขาเล่นงานมันก่อน จากนั้นข้าจะใช้โอกาสงามนี้ชิงลูกแก้วสายฟ้ามา เมื่อเห็นรอยยิ้มชั่วร้ายของหลินต้งปรากฏบนใบหน้า เสี่ยวเตียวก็กรอกตาขึ้น เด็กน้อย ถ้าแผนการของเจ้าล้มเหลว เจ้าจะกลายเป็นกุ้งให้พวกเขาแกะกินละสิ หลินต้งโบกมือ ที่เขากล้าเสนอความคิดนี้ออกไป ชี้ให้เห็นว่าเขามีความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง ตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องกลัวจอมยุทธระดับเจ้าขั้นฉิงระยะต้นอีกแล้ว มิหนำซ้ำเขายังมีหุ่นเงาและเสี่ยวเตียวคอยช่วยเหลือ ดูอย่างตอนที่เขาต้องเผชิญหน้ากับจอมยุทธอย่างวังเหยียน ถึงเขาเอาชนะไม่ได้ แต่อย่างน้อยเขาก็ถอยออกมาได้อย่างปลอดภัย คืนนี้ข้าจะนอนให้เต็มอิ่ม พรุ่งนี้เป็นต้นไปข้าจะติดตามพวกเขา เฮ้อ ถ้าพวกเขาคิดจะกันข้าแล้วก็เตรียมตัวเจอเรื่องร้ายได้เลย หลินต้งเหยียดหลังเอนตัวนอนลง เขามองไปยังทิศที่กองกำลังตระกูลตีอยู่ห่างออกไป รอยยิ้มเย็นชาปรากฏบนใบหน้า ลูกแก้วสายฟ้านั่นต้องเป็นของข้า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ EP ที่ 10 นะครับสำหรับตอนต่อไปก็จะมาเร็วๆนี้สำหรับคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ